ไปดูกันต่อกับผู้หญิงหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงหวานๆนะคะ ติ๊นาค่ะ ติ๊นา Yes or No นี่จะบอกว่าแฟนคลับเขาแน่นจริงๆนะคะ ก็ไปเจองาน Thailand Comic นะคะ วันก่อนที่มีพี่กันกับพี่บอยไปเนี่ยแหละค่ะ ติ๊นาเขาไปทำรายการของเขาค่ะก็คว้ามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องออมเนี่ยแหละค่ะ ออมสุชา เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยจะบอกว่ารายการเราโกอินเตอร์นะคะ เห็นบอกว่าดูจากรายการเราเสร็จปุ๊บเอาลง YouTube แปลเป็นภาษาจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แจ๊กกะลีนก็เป็นช่วงเงี้ยงงเงี้ยงเป็นภาษาจีนไปค่ะ เพราะว่าแฟนคลับชาวจีนแล้วก็ไต้หวันนะคะ ที่ชื่นชอบทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ คู่จิ้นจาก Yes or No ก็เนี่ยแหละรอสัมภาษณ์นี้อยู่ค่ะ ว่าแล้วเราไปดูติ๊นากันเลยดีกว่า ว่าตอนนี้ยังจิ้นอยู่กับออมสุดสวยอยู่หรือเปล่าไปดูเลยค่ะฟิวตีติ๊นาค่ะวันนี้มาเจอกันโดย
ค่ะ โดยมีได้นัดหมายนะคะกับพี่แจ็ค
ใช่ค่ะ เจอเราก็เมืองจีนนี่ไปด้วยภารกิจว่า
เมืองจีนนี่ไปกับร่วมกับเว็บไซต์ Tudou นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ของเมืองจีนที่เขาจะแบบฉายหนังสั้นทางออนไลน์
อ่า
แล้วเราก็เอาหนังไทยเนี่ยไปเผยแพร่เขา
อืมค่ะไปกับใครบ้างคะ
อันนี้ไปคนเดียวค่ะ
อ่าทิ้งออมไว้เมืองไทย
เอาเขางานเยอะอ่ะ
อ๋อวันก่อนได้เฉียดกันเป็นไงบ้างคะงาน
เจียดกันยังไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆเลยเห็นแต่ในรูปแบบว่า
อ๋อ คือมาไม่พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันตินาเข้าไปก่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะติ๊นานอกใจมีสาวมาด้วย
อ่าอันนั้นน้องที่เล่นหนังด้วยกันค่ะตีสามคืนสามน้องเทวีกับน้องพิมพ์
อ่า ค่ะส่วนออมก็นอกใจพาพี่อาร์ตมาด้วย
ค่ะ อ่าเอาหนุ่มมาด้วยเหมือนกัน
<laughs> คือไม่เจอกันเลย
<laughs> ยังไม่ได้เจอเลยขนาดไปงานงานเดียวกันยังไม่เจอกันเลยอ่ะแล้ว เหมือนแบบว่า ไม่เจอกันจริงๆทำยังไงดีอ่ะอยากเจออ่ะ
ไม่จริงอ่ะเห็นแฟนคลับเธอจับรูปมาลงไปมางงอยู่
ใช่เอารูปมาแปะกันแฟนคลับก็แท็กมาทำไมยูถ่าย backdrop อันเดียวกันแล้วแบบว่า
ไม่อยู่ด้วยกัน
ทำไมไม่ถ่ายด้วยกัน
เออเป็นความผิดอีก
เออ ผิดอีกแต่ว่าคือไม่เจอจริงๆงานใหญ่มากแล้วก็คนก็เยอะมากด้วยค่ะ
เออ ค่ะแต่ว่าติ๊นาไม่ได้นอกใจนะคะ
ไม่ได้นอกใจรักเดียวใจเดียว
รักใครอ่ะ
รักออมเสมอมาเป็นเพื่อนกัน
เออเมื่อไหร่จะได้ร่วมงานกันเนี่ย Yes or No ภาคให็ม่
ก Yes or No อาจจะยังค่ะต้องอาจจะมีอาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน
อืมนั่นก็คือ
ยังยังยังบอกไม่ได
ไม่ได้
้
เออพอตัวอัลบั้มไหมฮะหรือว่า
โฟโต้ยังค่ะ
เออสักอย่างนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
ค่ะแต่ผอมลง
ผอมลงนิดหน่อยค่ะตอนนี้เอ่อ ไม่ค่อยได้นอน <laughs> เหมือนพี่แจ๊คอะทำงานเยอะ
ใช่วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นอะ
วัยรุ่นต้องนอนน้อย
ใช่ค่ะนอนน้อยแล้วนะก็จะโทรมมากเลยเดี๋ยวมีเวลาจะไปหาเวลานอนตอนนี้
ๆนะคะก็รอดูผลงานของทั้งคู่อย่างที่บอกไปนะคะน่าจะมีให้ได้จิ้นแล้วก็ฟินกันต่อไปค่ะ